นะครับ แล้วเราก็จะแยกย้ายกันไป นะครับเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้านะครับเดือนตุลาวันที่ ยี่สิบห้า ครั้งนี้จะเป็นที่บ้านณวงจันทร์นะครับเวลาเดิม อยากจะขอ นะครับ ขออนุญาตกับพี่น้องทั้งหลายนะครับว่าเราถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะเริ่มบรรยายตอน สิบโมงตรงเลยนะครับถ้าเป็นไปได้ นะครับเราจะได้มีเวลาคุยกันได้เยอะหน่อยนะครับแต่ถ้ามันจะเลทจริงๆก็ขออย่าให้มันเกิน สิบโมงสิบห้า หรือ สิบโมงยี่สิบ นะครับอินชาอัลลอฮ์ เราจะได้เต็มเม็ดเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะครับ พี่น้องครับ เรื่องที่ผมจะคุยกับพี่น้องต่อจากนี้ อาจจะเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างจะซ้ำๆกับที่เราคุยกันมาหลายครั้งนะครับ เพียงแต่ว่า เรื่องราวนี้นะมันเป็นเรื่องราวที่ เราพบเจออยู่บ่อยๆโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยที่เชียงใหม่อย่างเดียวมีจนาซะห์สี่มัยยิต สี่มัยยิต อายุน้อยสุดคือยี่สิบเก้าอายุสูงสุดคือเก้าสิบสอง ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าความตายนะมันไม่ได้อยู่ไกลเราเลย นะครับ มีคนไปถามถ้าจำไม่ผิดถามซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับบอกว่าสิ่งอะไรสิ่งใดที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุด และสิ่งใดที่ห่างไกลกับเรามากที่สุด นะท่านนั้นก็บอกว่าสิ่งที่ใกล้กับเรามากที่สุดก็คือความตาย มันมาได้ทุกเมื่อเชื่อวันทุกวินาทีสามารถจะมาได้เลยและเราไม่รู้ด้วย และสิ่งที่ไกลที่สุดของเราก็คือความเพ้อฝันความฝันความหวังต่างๆของเรา เพราะสิ่งที่เป็นความหวังของมนุษย์นั้นมันไม่มีมันไม่เคยมีคำว่าสิ้นสุด วันนี้เราอยากจะได้บ้านพอเราได้บ้านมาแล้วความรู้สึกความต้องการยังไม่หมดอยากจะได้สิ่งอื่นอยากจะมีรถต่อ พอมีบ้านมีรถแล้วอยากจะมีคู่ครองมีคู่ครองปุ๊บอยากจะมีลูกมีหลานอยากจะมีทรัพย์สินอยากจะมีชื่อเสียงพอจนกระทั่งไม่ได้ครบหมดทุกอย่างแล้วก็อยากจะมีอายุยืนยืน อยากจะไปนั่นอยากจะไปนี่อยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่ความต้องการความอยากของเราตรงนี้มันไม่เคยมีคำว่าสิ้นสุด ฉะนั้น ต่อให้มนุษย์ได้รับเนี่ยมะความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะวันนี้ได้รับเนี่ยมะความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเต็มอิ่มกับมันเต็มที่เลย วันพรุ่งนี้เขาก็จะหาเนี่ยมะอันใหม่ความโปรดปรานอันใหม่ จะไม่มีคำว่าพอ นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ ฉะนั้น คำว่าพอของเราคำว่าสิ้นสุดของเรานั้นจะเกิดขึ้นเมื่อวิญญาณออกจากร่างกายของเรา ปัญหาก็คือว่า เมื่อวิญญาณออกจากร่างกายของเราไปแล้วสิ่งที่เป็นดุนยาทั้งหมดใช้ไม่ได้แล้ว ไม่มีประโยชน์ต่อเราอีกแล้วแม้แต่ร่างกายของเราก็ไม่มีประโยชน์กับเราอีกแล้ว แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือการงานที่เราได้ทำเอาไว้ ขณะที่วิญญาณของเราจะออกจากร่างกายของเรามาลาอิกะฮ์มาห้อมล้อมสุดลูกหูลูกตา ตามที่เราเคยคุยกันหลายๆครั้งแล้วนะครับมาลาอิกะฮ์มาล้อมรอบเราสุดลูกหูลูกตา เราลองคิดดูว่าวันนี้นาทีนี้ หากว่ามาลาอิกะฮ์กำลังมาห้อมล้อมเราเราอยู่ในซักเราตุลเมาต์ความมึนเมาความเจ็บปวดของความตาย มาลาอิกะฮ์ที่มาห้อมล้อมเรานั้นจะมาในรูปร่างที่สวยงามอบอุ่นหรือรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวแล้วก็ดูแลสยดสยอง เราคิดว่าจะมาในลักษณะไหน เมื่อมาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่เก็บวิญญาณได้มา มาลาอิกะฮ์ที่เก็บวิญญาณนั้นจะพูดกับเราด้วยกับคำพูดแบบไหน โอ้ชีวิตที่สงบนิ่งเอ๋ยยายิตุฮันนัฟซุลมุตมะอินนะ ชีวิตที่สงบนิ่งเอ๋ยอิรจิอีลาร็อบบิกิรอฎิยะตัมมัรฎิยะจงกลับไปหาอัลลอฮ์โดยที่อัลลอฮ์พอใจในเจ้าแล้วและเจ้าจะพอใจที่พบเจอพระองค์ หรือมาลาอิกะฮ์จะบอกว่ายาอายุตฮันนัฟซุลคอบีซะโอชีวิตที่เลวจงออกมาสู่การลงโทษ ถามว่าเมื่อมาลาอิกะฮ์ที่เก็บวิญญาณเราดึงวิญญาณออกจากร่างกายของเราแล้วมาลาอิกะฮ์ที่มาห้อมล้อมเราอยู่เนี่ยจะห่อด้วยกับผ้ากะฟันจากสวรรค์น้ำหอมจากสวรรค์ หรือผ้ากะฟันจากนรกแล้วก็น้ำหอมจากนรก ตอนนั้นใครช่วยอะไรเราไม่ได้แล้ว ตอนนั้นเราจะมาบอกว่าโอ้ฉันน่าจะเตรียมตัวไว้จะมาเสียใจตอนนั้นเสียใจไม่ได้ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ อัลลอฮ์ถึงบอกว่าวันตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิกัดให้ดูไว้ให้ดีนะ ว่าเราแต่ละคนเตรียมอะไรไว้สำหรับวันพรุ่งนี้วันที่เราจากโลกดุนยานี้ไป เมื่อชีวิตต้องเข้าสู่สภาพที่แท้จริง ตอนนี้เราอยู่ในโลกชั่วคราว เราอยู่ในโลกชั่วคราวสิ่งต่างๆที่เป็นความสุขความสนุกสนานความเพลิดเพลินมันเป็นสิ่งชั่วคราว มันมาแล้วมันก็ไป เหมือนกับเราทานอาหารไปเมื่อสักครู่กับข้าวอร่อยอร่อยอร่อยมาก แต่พอทานไปถึงจุดหนึ่งร่างกายบอกว่าอิ่มแล้วกินต่อไปความอร่อยไม่เหลือแล้ว อาหารจานเดิม ของชิ้นเดิม ตอนเริ่มกินมาเช้าเนี่ยอร่อยมากๆแต่พอถึงจุดที่เราอิ่มแล้วเนี่ยเรากินต่อไม่ได้แล้ว นี่คือโลกดุนยา แล้วสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยของโลกดุนยามันมาแล้วมันก็จากไปมันมาแล้วมันก็จากไป บางอย่างอาจจะวนมารอบสองรอบสามแต่บางอย่างไม่เคยวนกลับ พี่น้องครับ ฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งเราจะต้องพิจารณาตัวเองว่าสิ่งที่เราได้เตรียมไว้สำหรับชีวิตหลังความตายที่เป็นชีวิตที่แท้จริง โลกดุนยานี้เป็นโลกแห่งการเพาะปลูก เราแต่ละคนมาก็ปลูกสิ่งต่างๆไป บางคนปลูกหญ้า บางคนปลูกอะไร บางคนปล่อยให้มันรกเรื้อนไป ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ใส่ใจดูแลอะไรเลย แต่พอวิญญาณออกจากร่างตอนนั้นเขาต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตของเขาแล้ว ไม่มีที่ให้หยิบยืม ไม่มีที่ ไม่มีที่ที่ไหนที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากใครได้ ครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จนาซะห์ที่ผมไปส่งมาก็อายุแค่ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่า ยี่สิบเก้าปี และไม่ได้ตายโดยธรรมชาติ ไม่ได้ตายโดยปกติ พี่น้องทั้งหลาย ชีวิตในโลกดุนยาเนี่ยนบีบอกว่ามันยะอิชมินกุมบะดีฟะซยะเรานะอิคติลาฟันกะซีรอ ใครก็ตามในหมู่พวกท่านที่มีชีวิตอยู่หลังจากที่ฉันจากไปแล้วเนี่ยจะเจอความขัดแย้งความวุ่นวายต่างๆมากมาย ในช่วงใกล้ๆวันกิยามะห์คือช่วงที่เราอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่มีความวุ่นวายสารพัดอย่าง มีภัยพิบัติ มีแผ่นดินไหว มีภูมีแผ่นดินถล่ม ครับ มีโรคระบาดจะมีอะไรครับ ชีวิตมันยากลำบาก แล้วในความยากลำบากเหล่านี้ คนที่จิตใจขาดความเข้มแข็ง คนที่จิตใจไม่รู้จักอัลลอฮ์ ไม่ ไม่มีศรัทธาอย่างแท้จริง โอกาสที่เขาจะตัดสินใจผิดพลาดสูงมาก บางคนเห็นปัญหาในชีวิตถาโถมเข้ามาไม่รู้จะทำยังไงดีฆ่าตัวตายดีกว่า มุสลิมจำนวนไม่น้อยฆ่าตัวตายนะครับ ในเชียงใหม่ที่ผมได้ยินมานะสี่รายแล้วเป็นวัยรุ่นในวัยเดียวกันหมดเลย ยี่สิบปลายๆสามสิบต้นๆ เจอปัญหาเศรษฐกิจปัญหาโควิดปัญหาอะไรต่างๆฆ่าตัวตายมุสลิม ซึ่งการฆ่าตัวตายเป็นบาปใหญ่ที่ร้ายแรงในอิสลาม คนที่ฆ่าตัวตายเท่ากับเขาสิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์นบีบอกว่าเขาจะอยู่ในนรกตลอดกาล นรกที่ยาวนาน คนที่ฆ่าตัวตายเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์ ขณะที่รอการสอบสวนอยู่เขาจะฆ่าตัวตายอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ ทรมานซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ห้าร้อยปีที่รอคอยการสอบสวนอัลลอฮ์ยังไม่เริ่มการสอบสวนเขาก็จะฆ่าตัวตายอยู่นั่นแหละเดี๋ยวตายเดี๋ยวฟื้นเดี๋ยวตายเดี๋ยวฟื้นกินยาก็ชักแงกๆตายไปฟื้นขึ้นมาชักแงกๆตายไปฟื้นขึ้นวนอยู่อย่างเงี้ยแหละ ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเมื่อไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะมองเขาด้วยสายตาแบบไหนไม่มีใครทราบ อัลลอฮ์จะรับข้อแก้ตัวของเขาหรือเปล่าไม่มีใครทราบ ถ้าเกิดอัลลอฮ์ไม่รับข้อแก้ตัวไม่รับความผิดพลาดของเขาก็แปลว่าการลงโทษที่ยาวนานที่เจ็บแสบรอคอยเขา ฉะนั้นพี่น้องครับ จำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจศาสนาให้เยอะๆให้เยอะๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ โอกาสให้ความเมตตากับชาวกับชาวลำปางเยอะมาก เยอะมากๆอัลลอฮฺลากอาจารย์จากเชียงใหม่ลาก ลากอาจารย์จากกรุงเทพลงขึ้นมา ลากมา มาเพื่อมาสอนพี่น้องตรงนี้ บุคลากรที่เป็นผู้รู้ในลำปางเองเนี่ย นะอัลลอฮ์ก็ส่งลงไปใต้ก็มี ใช่ไหมครับ มีแต่ว่าเราดึงตรงอื่นมาแทน ให้เราได้มีชมรม นะมีสถาบันการเรียนรู้ให้เรามีมัสยิดที่มานั่งบรรยายกันมาเรียนรู้มาสอนกัน นี่คือเนี่ยมะที่อัลลอฮ์ให้ อัลลอฮ์บอกว่าละอินชะกัรตุมลาซีดะกุม หากเราเห็นคุณค่าเราใส่ใจเราช่วยกันเรา ครับเราให้ความสำคัญเรามาเรียนรู้ ทุกวันนี้มีการเรียนฟัรดูอีน คำว่าฟัรดุลอีนแปลว่าวาญิบหน้าที่ของตัวบุคคล แปลว่าความรู้พื้นฐานอิสลามที่คนแต่ละคนจำเป็นจะต้องรู้และถ้าเขาไม่รู้อัลลอฮ์จะเอาโทษเขาที่เขาไม่เรียน ฟัรดูอีนนะครับ แปลว่าหน้าที่ส่วนบุคคล ถ้าเขาบกพร่องตรงนี้เขาไม่เรียนรู้เขาไม่ใส่ใจอัลลอฮ์จะเอาโทษเขา กลับไปวันกิยามะฮ์โอ้อัลลอฮ์ฉันไม่รู้ทำไมไม่เรียนอัลลอฮ์จะถาม ฉะนั้นหลายๆเรื่องเรื่องปฏิบัติศาสนกิจที่เป็นฟัรดูต่างๆทุกคนต้องรู้ รู้ถึงทุกนะทุกท่ากระบวนความต่างๆของมันว่าทำอย่างไรเริ่มจากไหนจบอย่างไรนี่ต้องรู้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีโอกาสจะเรียนรู้แล้วเราไม่มาเราไม่มีข้อแก้ตัวเลย ประเด็นสำคัญก็คือว่าผมเชื่อพี่น้องทุกท่านตรงเนี้ยทุกคนมา แต่ลูกหลานเราล่ะครับ เพื่อนฝูงเราล่ะคนที่เรารักล่ะ ครับเราปล่อยเขาผ่านไปได้ไหมเราปล่อยไม่ได้ เราปล่อยไม่ได้ เพราะทุกวันนี้นะครับกระแสสังคมต่างๆนะมันดึงมุสลิมออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้เรามีโควิด สิบเก้า สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ยังไม่นิ่ง เท่าที่ทราบมาวัคซีนต่างๆที่ออกมามีผลข้างเคียงที่ค่อนข้างจะรุนแรง มีผลข้างเคียงแปลว่าอาจจะใช้ไม่ได้ และยังไม่แน่ใจว่ามันจะพัฒนาไปถึงตรงไหนได้อีกหรือเปล่า นอกจากสถานการณ์โควิดแล้วมีสถานการณ์โลกอีกที่จะเกิดขึ้นอีก ครับอเมริกากับจีนก็หึมหึมหึมต่อกัน นะครับตุรกีกับยุโรปก็หึมหึมหึมใส่กัน ถ้าเกิดสงครามระหว่างตุรกีกับตะวันตกเมื่อไหร่พี่น้องรอเลยว่าดัจญาลไม่นานจะออกมา ถ้ารัฐบาลซาอุมีปัญหาเมื่อไหร่เกิดการรบกันในหมู่ผู้ปกครองมักกะซาอุเนี่ยนะครับ ให้รู้เลยว่าอิหม่ามมะฮดีจะมาแล้ว ดัจญาลจะมาแล้ว และเหตุการณ์มันก็ขมวดเกลียวมาเรื่อยๆ ขมวดเกลียวมาเรื่อยๆ นะครับ <coughs> ฉะนั้นเนี่ย วันนี้ถ้าหากว่าเราไม่เรียนรู้ศาสนาจนเข้าใจถ่องแท้ จนมีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริง มีอีหม่านที่แข็งแรงอย่างแท้จริง อนาคตข้างหน้ายากมาก เพราะว่าเมื่อเมื่อปัญหาเริ่มเกิดขึ้นความวุ่นวายมันเกิดขึ้นมากๆขึ้น นบีบอกว่าคนคนหนึ่งตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเป็นมุมินเป็นผู้ที่ศรัทธาอยู่ แต่พอค่ำมาปุ๊บเขากลายเป็นกาเฟรไปเรียบร้อย หมดแล้วศาสนา คนบางคนเมื่อกลางคืนน่ะนอนด้วยกันมักริบละหมาดด้วยกันอิชาละหมาดด้วยกันเช้ามาเป็นกาเฟรไปเรียบร้อยแล้ว มันจะเกิดขนาดนั้น ฉะนั้นเรื่องศาสนาเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับพี่น้องทั้งหลายครับ แล้วอัลลอฮ์ให้เราดูว่าเนี่ยเราเตรียมอะไรไว้บ้างสำหรับเมื่อเราต้องจากโลกดุนยานี้ไป วันที่ลูกหลานไม่มีประโยชน์ วันที่ทรัพย์สินไม่มีประโยชน์ วันที่ใครต่อใครที่เคยรักกันต่างเป็นศัตรูต่อกันหมดไม่ช่วยเหลือกัน จะเอาเรื่องกัน เราเตรียมอะไรไว้บ้าง เมื่อมาลาอิกะฮ์มาเก็บวิญญาณเราเนี่ยเราจะโดนเก็บในสภาพที่ดีงามหรือในสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัว ตอนที่มาลาอิกะฮ์พาวิญญาณเราขึ้นไปบนฟ้า พี่น้องครับ เวลาที่วิญญาณออกจากร่างเราไปแล้วเนี่ยมาลาอิกะฮ์ที่มาเฝ้าอยู่เนี่ยจะไม่ปล่อยวิญญาณเรานะครับ รีบเอากระฝันมาห่อเลยเอาน้ำหอมมาใส่เลย ถ้าเราจะได้กระฝันจากสวรรค์ก็ผ้ากระฝันจากสวรรค์ห่อเราน้ำหอมสวรรค์ใส่ให้กับเรา แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนโชคร้ายวะอียาซุบิลลาห์ขอเราคุ้มครอง เป็นคนที่เราโกรธกริ้วผ้ากระฝันจากนรกจะมาห่อเราน้ำหอมจากนรกจะมาใส่ให้กับเรา แล้วมาลาอิกะฮ์พาขึ้นไปบนฟ้า พี่น้องลองคิดดูว่าถ้าหากว่าอัลลอฮ์เอาเราไปตอนเนี้ย ประตูชั้นฟ้าจะถูกเปิดให้กับเราไหม ส่วนมากเรามักจะบอกว่าเอ้ยสบายมากเราคิดในเรื่องอาคิเราะห์เหมือนกับเราคิดในเรื่องดุนยา ดุนยายังไงก็ได้มีบ้านก็อยู่ไม่มีบ้านก็ไม่อยู่ก็ได้มีกินก็กินไม่มีกินก็อดไปก็ได้คิดว่าดุนยา คิดว่าอาคิเราะห์จะเหมือนกับโลกดุนยามันจะง่ายเหมือนกัน เพราะฉันไม่มีตังค์ฉันไปหาเพื่อนฉันขอยืมตังค์มาฉันไม่มีข้าวกินไปขอข้าวบ้านนั้นกินฉันเดือดร้อนมาขอคนนั้นช่วยคนนี้ช่วยเราคิดว่าอาคิเราะห์จะเหมือนกับโลกดุนยา แต่ในความเป็นจริงพี่น้องครับมันไม่ใช่ ตอนที่เราอยู่ในหลุมฝังศพนั้นนั่นคือนาทีที่เราอยู่อย่างโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง เราจะได้ยินเสียงเท้าของคนที่มาส่งเราค่อยๆจากไปจากไปเสียงเดินตุบตับตุบตับชิบชับชิบชับจากไป เราอยู่ในความมืดที่มืดที่สุดในชีวิตที่เราเคยเจอมา เราอยู่ในความเงียบที่เงียบที่สุดที่เราเคยเจอมาเราอยู่ในสภาวะที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของเรา เพราะตอนนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราเราไม่มีสิทธิ์ในการเคลื่อนไหวหนีจากมันไปได้เลยพี่น้อง อะไรจะกัดเราจะต่อยเราจะฉกเรามือไม้เราเคลื่อนไหวไม่ได้เรานอนนิ่งอยู่ตรงนั้นแต่ความรู้สึกทั้งหมดของเรายังอยู่ หลุมศพของเราจะเป็นสวนสวนหนึ่งจากสวนสวนของสวรรค์ที่สว่างไสว สบายสุขสบายหรือ เป็นหลุมหลุมหนึ่งจากหลุมทั้งหลายของนรกที่เต็มไปด้วยกับควันไฟจากนรก นี่คือความจริงที่รอคอยเราอยู่ อัลลอฮ์ถึงบอกเราว่าวันตันดุนนัฟซุมมากัดมัตเลวัตดูให้ดีนะว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้าง บางคนจากไปแล้วความตายกระทันหัน ขับรถอยู่ดีๆอุบัติเหตุตายไปทันทีไม่ทันได้อะไรก็มี หรือไม่ต้องอุบัติเหตุก็ได้ยืนยืนอยู่นั่งนั่งอยู่อัลลอฮ์ให้หัวใจวายตายไปตรงนั้นเลยก็ได้มาลาอิกะฮ์เก็บวิญญาณไป ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยไป ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าวันตันดุนัฟซุมมากัดมัตเลวัตให้ดูนะว่าเราเตรียมอะไร อัลลอฮ์จึงบอกว่าวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูนอย่าตายอย่างเด็ดขาด ห้ามตายอย่างเด็ดขาดจนกว่าจะเป็นมุสลิมที่แท้จริง หมายความว่าถ้าเราตายโดยเราเราไม่ใช่มุสลิมนะสิ่ง ที่เป็นหายนะสิ่งเรื่องเดือดร้อนความวิบัติกำลังรอคอยเราอยู่ความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสรอคอยเราอยู่ แล้วมุสลิมคืออะไร มุสลิมคือผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้ว ใจไม่มีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจไม่รู้สึกขัดใจกับการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่รู้สึกยุ่งยากใจกับการหลีกห่างจากคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์นั่นคือมุสลิมที่แท้จริง พี่น้องครับ ชีวิตหลังความตายไม่ง่าย มันไม่ง่าย มันยากลำบาก คำถามสามคำถามที่มาลาอิกะฮ์จะถามเราในหลุมฝังศพเนี่ยเป็นคำถามที่หลายๆคนก็ท่องมาตอนเรียนฟัรดุอินมันร็อบบุกามาดีนุกามานบียุกาอะไรเนี่ยนะครับสามคำถามง่ายๆนี่แหละ ใครคือพระเจ้าของท่านอะไรคือทางนำของท่านหรือศาสนาของท่าน เจ้ากล่าวเช่นไรกับคนชื่อว่ามุฮัมมัดหรือว่านบีของท่านคือใครสามคำถามง่ายๆ ตอนนี้เราตอบได้สบาย แต่เมื่อเราอยู่ในหลุมหลุมฝังศพแล้วคำตอบไม่ได้มาจากความจำของเรา แต่คำคำตอบมาจากอีหม่านในหัวใจของเรา เราเชื่อมั่นอัลลอฮ์จริงใช่ไหม เรายำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงใช่ไหม เราดำรงชีวิตเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงใช่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่เราตอบได้ทันทีพระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์ แต่ถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ เราอาจจะตอบไม่ได้พี่น้อง และเมื่อเราตอบไม่ได้มาเลาอิกะฮ์จะฟาดเราด้วยกับค้อน เราจะจมลึกลงไปในดินเราจะกรีดร้องด้วยกับเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหว ทุกอย่างได้ยินหมดนอกจากมนุษย์แล้วก็ยิน คำถามที่สองเจ้าอะไรคือทางนำของเจ้า ถ้าเราเป็นผู้ที่มีอีหม่านเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง เราเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามศาสนาอย่างแท้จริง เราตอบได้เลยกุรอานคือทางนำของเรา ที่อัลลอฮ์ให้มา แต่ถ้ามันมีบางส่วนที่มันไม่ใช่ เราอาจจะตอบไม่ได้ แล้วเราก็จะโดนเฆี่ยนตรงนั้น มาลาอิกะฮ์ก็จะถามคำถามที่สาม เจ้ากล่าวเช่นใดกับคนที่ชื่อว่ามุฮัมมัด ตอนนี้เราตอบได้เราอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮู บ่าวของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ เราตอบได้ แต่ในความเป็นจริงเมื่อเราอยู่ในหลุมฝังศพแล้วคำตอบต้องมาจากอีหม่านที่แท้จริงของเรา เราปฏิบัติตามนบีจริงหรือเปล่า เรายังเห็นสิ่งที่ไม่ใช่ซุนนะห์นบีเป็นเรื่องที่ทำได้หรือเปล่า เรายังเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เป็นบิดอะห์อุตริกรรมหรือเปล่า ถ้าใช่เราจะตอบคำถามข้อนี้ไม่ได้ เราก็จะโดนลงโทษ ตอนนั้นลูกเราจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม ภรรยาเราจะเก่งแค่ไหนก็ตาม หรือสามีจะดีแค่ไหนก็ตาม ครับ เราเคยมีตำแหน่งอะไรก็ตาม ทั้งหมดช่วยอะไรเราไม่ได้ ต่อให้อิหม่ามทั้งโลกนี้ช่วยดูอาให้กับเรา เราก็ตอบไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ทำด้วยตัวของเราเอง และยังมีการลงโทษอื่นๆอีก งูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆที่ฉกกัดผู้ที่อยู่ในหลุมฝังศพตั้งแต่หัวจรดเท้า การเฆี่ยนตีของมาลาอิกะฮ์สำหรับคนที่ไม่ปกปิดเอาเราะห์ไฟที่ลุกโชนเผาอยู่ในหลุมฝังศพ อะไรต่างๆอีกหลายอย่างจนกว่าจะถึงวันกิยามะห์ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่วิญญาณออกจากร่างเราไปแล้ว ตอนนั้นเนี่ยไม่มีการแก้ไขแล้ว ยาไลตานีกัดดัมตุลิฮายาตี อนิจจาเอ๋ยฉันน่าจะทำอะไรไว้บ้าง ร็อบบิรจิอูน โอ้แล้วขอฉันกลับมาหน่อยเถอะ ละอัลลีอามัลุซอลิฮัมฟีมาตะรัก เพื่อที่ว่าฉันจะได้ทำความดีอะไรต่างๆที่ฉันได้พลาดพลั้งออกไป เราอันนะลานากัรรตันฟะลานะกูนันนะมินัลมุมินีน หากฉันมีโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะ ฉันจะเป็นผู้ที่ศรัทธา ตอนนั้นไม่มีประโยชน์แล้ว แต่ตอนนี้ในขณะที่เรายังมีชีวิตเป็นของเราอยู่ ยังมีโอกาสอยู่ โอกาสเหล่านี้จะไม่หมดไป จนกว่าอาจันเราจะมาถึง ฉะนั้นพี่น้องครับ มาจากที่ผ่านมาเนี่ยนะก็ส่งจนาซะห์ไปนะ บางคนก็คาดไม่ถึง บางคนเห็นสภาพแล้วก็เศร้าโศกใจนะ คนที่รู้จัก คนที่เคยเรียนมากับผมนะ เคยสอนเข้ามา แต่ว่ากลับไปตัดสินชีวิตในทางที่ผิดนะครับ ซึ่งคนที่มีความรู้เนี่ยเขาจะเห็นภาพต่อไปแล้วนะคนที่ไม่รู้ก็อาจจะตายแล้วก็จบกันนะไปที่ชอบที่ชอบนะ เขาไปดีแล้ว นั่นคือคนไม่รู้ แต่คนที่รู้เขาจะรู้ว่าเมื่อก้าวสู่โลกอาคิเราะห์แล้วเนี่ย มันไม่ง่ายแล้ว ท่านอุสมาน อิบนุอัฟฟาน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านส่งจนาซะห์ ส่งมะยัด ละหมาดเสร็จฝังเสร็จแล้วท่านนั่งอยู่ปากหลุมแล้วก็ร้องไห้ ไม่ได้ร้องไห้ให้กับคนที่ตายไป แต่ร้องไห้เพราะกลัวว่าวันหนึ่งตัวเองจะต้องมาอยู่ตรงนี้ ท่านบอกว่าในนบีบอกว่า หลุมศพเนี่ยเป็นที่พำนักหนึ่งจากที่พำนักทั้งหลายของวันกิยามะห์ เป็นด่านแรกของวันอาคิเราะห์ ถ้าหากเขาผ่านตรงนี้ไปได้สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นจะกี่ด่านก็ช่างเหอะจะเบาลง จะสบายขึ้น แต่ถ้าเขาผ่านมันไปไม่ได้สิ่งที่มาหลังจากนั้นหนักหน่วงและรุนแรงยิ่งกว่านั้นอีก พี่น้องครับ ที่เราละหมาดกันมาทุกวันเราถือศีลอดเราจ่ายซะกาตเราทำฮัจญ์เราทำอะไรต่างๆที่มันเป็นความดีไว้น่ะมากมาย แต่มีสักความดีหนึ่งไหมที่เราบอกว่าเนี่ยฉันสบายใจแล้ว ละหมาดของฉันวันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยถ้าไปส่งให้อัลเลาะห์เนี่ยฉันยินดีฉันเต็มใจมากๆแล้ว ถือศีลอดที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่สักวันนึงวันนี้แหละฉันถือว่ามันสวยงามที่สุดผ่านแน่นอน มีไหมครับที่เราสามารถจะบอกได้ คำตอบคือยาก บางทีเราคิดว่าเราผ่านแต่พอไปยืนต่อหน้าอัลลอฮ์แล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ฉะนั้น อัลลอฮ์ถึงให้เราขออภัยโทษให้เยอะๆให้นึกถึงความตายให้มากๆหัวเราะให้น้อยร้องไห้ให้เยอะ เรียนรู้ศาสนาให้มันมากๆอ่านกุรอานบ่อยๆรำลึกถึงอัลลอฮ์มากๆ ฉะนั้นพี่น้องครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเรียนรู้ และมีการเรียนการสอนโดยอาจารย์ที่อยู่บนแนวทางที่ถูกต้องให้เราไปเรียน จะยากแค่ไหนให้เราไป จะไกลแค่ไหนให้เราไป นะครับเรียนแล้วเอามาปฏิบัติด้วย คำว่าอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ผู้ที่เป็นอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์นั้นไม่ใช่คนที่เรียกร้องไปสู่ซุนนะห์ แค่นั้น บางคนเรียกร้องไปสู่ซุนนะห์ต้องซุนนะห์นะต่อต้านบิดอะห์อะไรต่างๆแต่ถามว่าซุนนะห์ในตัวคุณมีอะไรบ้าง การปฏิบัติของคุณมีอะไรบ้างคุณเชื่อมั่นตามนั้นจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคำพูดที่เป็นเพียงแค่คำพูดเป็นแค่ลมปากแต่ไม่มีการปฏิบัติอัลลอฮ์ก็พูดวาจาของเราต้องพูดในสิ่งที่ดีงามในสิ่งที่ถูกต้องและการปฏิบัติของเรามันต้องถูกต้องและดีงาม หากพูดอย่างเดียวและไม่ทำก็คือมุนาฟิก หากทำอย่างเดียวแต่ไม่ได้เชื่อตามนั้นมันก็เป็นพวกกุฟฟาร์ทั้งหลายที่เขาทำทำกัน หรือมุนาฟิกทั้งหลายที่เขาทำกันมันก็ยังไม่ใช่ ฉะนั้นพี่น้องครับ ขอให้เราทั้งหลายนั้นพยายามนะครับพยายามทำทุกอย่างที่มันเป็นความดีในศาสนาที่เราเปิดโอกาสให้เราได้กระทำเนี่ยให้เยอะที่สุด แล้วขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นาทีสุดท้ายที่เราจะจากโลกนี้ไปเนี่ยเป็นนาทีที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา เป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮฺรักเราแล้วอภัยให้กับเราแล้ว อย่าให้อัลลอฮฺเอาเรากลับไปหาพระองค์โดยที่อัลลอฮฺยังโกรธเราอยู่ ครับขออิสติฆฟาร์เยอะๆนะครับแล้วก็พยายามศึกษาหาความรู้นะครับ เป็นเรื่องดีนะที่เรามีการเรียนรู้กันเนี่ยนะมุสลิมในลำปางมีน้อยมากแต่การนั้นก็ตามยังสามารถจะรวมกันได้แล้วก็มาเรียนรู้กันได้นี่เป็นโอกาสที่ดีงามและเป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ และจากกลุ่มเล็กๆนั่นแหละมันจะค่อยๆขยายขึ้น ทุกวันนี้มีหลายๆคนหลายๆกลุ่มที่เขาอาจจะยังไม่ยอมรับ แต่พอเราแสดงออกถึงความเป็นมุสลิมที่แท้จริงให้เขาเห็นเนี่ยเขาจะค่อยๆยอม ที่พยายามจะเรานะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีความหนักแน่นมีความมั่นคงในการดำเนินไปบนศาสนาของอัลลอฮ์บนแนวทางที่ถูกต้องที่อัลลอฮ์ทรงรักและพอพระทัย และขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราจากโลกดุนยานี้ไปโดยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราแล้วพอพระทัยเราแล้ว โดยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฉันจะไม่ลงโทษอะไรเราแล้วอามีนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์.